สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ โนเคียทีวีนะครับ เย้
So. Think.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโนเคียทีวีนะครับ เย้ วันนี้นะครับเราก็จะมา เฉลยโทรศัพท์ลอยได้หรือในแอป TikTok อะที่เป็นพวกแบบโทรศัพท์ลอยได้นะครับ ก็บางคนก็คงจะรู้แล้ว เพราะว่าในแอป TikTok เขามีเฉลยบอกอยู่เนาะ อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆนะครับ ก็งั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลย
อุปกรณ์อย่างแรกนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นโทรศัพท์นะครับ อย่างที่สองนะครับก็ก็เป็นเคสโทรศัพท์นะครับ แนะนำให้เป็นใช้แข็งๆนะครับ ก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็ต้องเป็นช้อนนะ แนะนำให้เป็นช้อนยาวเท่านั้นนะ ไปดูวิธีทำกันเลย
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาโทรศัพท์ใส่กับเคสก่อนนะ แล้วก็เราขอตัวไปใส่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็ใส่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาช้อนตรงนี้ ตรงปลายมันเสียบใส่กับตรงนี้นะ เสียบใส่กับตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราใส่แบบนี้แล้วใช่ไหม ให้ใช้ปากคาบตรงช้อนมันให้เป็นแบบนี้ พอเราได้แล้วมันก็จะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนี่เป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทริคง่ายๆที่สามารถทำเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ช่วยนะกดเคทีวีด้วยนะครับ บ๊ายบาย